สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ลุงเปรี้ยวพามาโคราช แต่จุดหมายหลักของเราคือปราสาทหินพิมาย
พระสำริดเนี่ยที่เป็นรูปบอยอะไรเงี้ยก็คือมาที่นะ พระที่ยึดคืนมาไว้งาน
มรดกประวัติศาสตร์ที่สำคัญ ที่พามาเพราะว่ามันมีเหตุการณ์ตรงชายแดนและปราสาทเนี่ย รูปร่าง ลักษณะทรงต่างๆคล้ายกับปราสาททางด้านแถบโน้นปราสาทตาเมืองทองปราสาท ตาควายทั้งหลาย ปราสาทหินพิมายสร้างขึ้นในพุทธศตวรรษที่ 16 ถึง 17 เป็นความรุ่งเรืองของอาณาจักรขอม ถือกำเนิดก่อนนครวัดซะอีก น่าทึ่งตรงที่หินแต่ละก้อนที่ถูกวางเรียงซ้อนเนี่ย แล้วก็เล่าเรื่องราวของเทพเจ้าและตำนาน ปราสาทเนี่ย มีจุดที่จะเห็นว่ามีการใช้งานจริง ห้อง ก็ไม่ได้ใหญ่โตนะเป็นห้องเรียกว่าขนาด3 คูณ 2ได้มั้ง แต่ที่สำคัญคือเนี่ย จะมีช่องต่างๆไว้ป้องกันสำหรับพลธนูขึ้นไปอยู่ แอบซุ่มรอบข้างเพื่อป้องกันปราสาท และป้องกันพระมหากษัตริย์ที่อยู่ในนั้น ตรงนี้จะมีลานทำพิธีใหญ่โต ของแต่ละนั้นมีสระสงน้ำ มีอะไรต่ออะไรจะเห็นว่าในสมัยโบราณเนี่ย การอาบน้ำ ภารกิจวัตรต่างๆนะครับจะอยู่ข้างนอกไม่ได้อยู่ในตัวอาคาร
มีองค์คตที่ขี่หลัง สิงโต <laughs> สิงโตโบราณ นะนี่คือนั่นนะพวกที่เต้นรำที่อยู่ตรงขอบหน้าวังจะมีพวกที่ยืนเป็นถือโคมเขาจะมาพักนั่งถวายอยู่ตรงนี้จะไม่ให้ขึ้นไป อันนี้คือเพื่อที่ทางขึ้นขี่ม้าขี่ช้างขี่ม้า
ถัดจากนี้ก็คือพระราชทานชั้นในใช่ไหม
ชั้นในละอันนี้คือจะเวลาเสด็จขี่ช้างขี่ม้า
ถือนิ่งๆ
รู้สักวันคงเจ็บ ไม่ยับยั้งชั่งใจ ก็มันรักไปแล้วจะให้ท ฉันไร ไม่มีทางที่ยอมให้ฉันกลับไปเริ่มใหม่ ถึงวันที่ต้องเจ็บฉันต้องทนให้ได้ ผิดจริงๆก็รู้แต่ไม่ยอมตัดใจ ก็มันรักไปแล้วจะให้ทำเช่นไร ปล่อยไปตามหัวใจทั้งที่รู้ไม่มีจุดหมาย อยู่กับรักที่เป็นดังความฝัน รอคอยวันแตกสลายเมื่อสายลมหมด ฉันก็ตกลงมาตาย
นี่สินะชั้นใน
ข้างใน อันนี้ก็มีรูปปั้นเหมือนกัน
อ๋อ
เนี่ยวัตถุโบราณเขาอยู่เนี่ยเหมือนกันแต่ว่าไม่รู้ว่าอะไรมาต้องถามไอ้ผมเนี่ย คือทุกอย่างจะเป็นอย่างเหลี่ยมเนี้ยสไตล์เนี้ยคือจะมีองค์อันนี้เทวะหรืออะไรยืนอยู่อะไรเนี้ยเป็นพวกช้างงวงฟาง
ก็กลัวมันพังลงมาเหล็กมาดามไว้เนาะ
ใช่ ถูกหายไปหมด
ยัง เป็นของอยุธยาที่ขุดกันได้เป็น300
ตอน
กิโล
ใช่ เห็นไหมล่ะ นี่คือ จุดที่ จุดเนี้ยเขาจะไม่ ให้ เจ้าผู้ครองนครจะไปแค่ตรงนู้นได้แต่พวกนี้ไม่มีสิทธิ์ เขาจะแบ่ง อันนี้คือ ภาชีภาษา
นั้นตัวใจว่าให้เศร้า หัก ตั้งใจว่าสิสร้างคักๆแต่ก็เฮ็ด บ่ได้สักที สั่งได้สั่งแล้วบ่จงไว้เฮ็ดแนวดอกก็อ้ายมา หลอกมาตัว มาเฮ็ดกันคักปานนี้สั่งได้สั่งแล้วแต่สั่งบ่ได้อีหลี บ่แม่นใจบ่มักดี แต่ย้อนฮักอ้ายนี่ติ เลยสั่งบ่ได้ ก็ฮู้ว่าบ่ได้หยัง ที่ยังคิดฮอดอ้ายหลาย แต่ก็จักสิเฮ็ดจั่งใด จึงสิลืมอ้ายได้สักทีเทื่อใดเทื่อนั้น ตัวใจว่าให้เศร้า ฮักตั้งใจว่าสิสร้างคักๆแต่ก็เฮ็ด บ่ได้สักที สั่งได้สั่งแล้วบ่จงไว้เฮ็ดแนวดอกก็อ้ายมา หลอกมา ตัว มาเฮ็ดกันคักปานนี้สั่งได้สั่งแล้วแต่สั่งบ่ได้อีหลี บ่แม่นใจบ่มักดี แต่ย้อนฮักอ้ายนี่ติ เลยสั่งบ่ได้ บ่แม่นใจบ่มักดี แต่ย้อนฮักอ้ายนี่ติ เลยสั่งบ่ได้ ว่าอ้ายทิ้งไป ก็ฮู้ว่าอ้ายอยู่นำเขา ก็ฮู้ว่าฮัก
จากนั้นก็เข้าไปในตลาด ด้วยความหวังว่าจะไปทานหมี่โคราช
ลืมอ้ายได้สักทีเทื่อใดเทื่อนั้นตัวใจว่าให้เศร้า ฮัก ตั้งใจว่าสิสร้างคักๆแต่ก็เฮ็ด บ่ได้สักที สั่งได้สั่งแล้วบ่จงไว้เฮ็ดแนวดอกก็อ้ายมา หลอกมาตัว มาเฮ็ดกันคักปานนี้สั่งได้สั่งแล้วแต่สั่งบ่ได้อีหลี บ่แม่นใจบ่มักดี แต่ย้อนฮักอ้ายนี่ติ เลยสั่งบ่ได้ ก็ฮู้ว่าบ่ได้หยัง ที่ยังคิดฮอดอ้ายหลาย แต่ก็จักสิ
แต่ก็ผิดหวัง
จึงสิลืมอ้ายได้สักที
ทำไงได้ หิ้วท้องไปร้านอร่อยที่ลพบุรีดีกว่า อดเปรี้ยวไว้กินหวาน แต่นี่คือ อดไว้กินของอร่อย
คัก แต่ก็เฮ็ด บ่ได้สักที สั่งได้สั่งแล้วบ่จงไว้เฮ็ดแนวดอกก็อ้ายมา หลอกมาตัว มาเฮ็ดกันคักปานนี้สั่งได้สั่งแล้วแต่สั่งบ่ได้อีหลี บ่แม่นใจบ่มักดี แต่ย้อนฮักอ้ายนี่ติ เลยสั่งบ่ได้ บ่แม่นใจบ่มักดี แต่ย้อนฮักอ้ายนี่ติ เลยสั่งบ่ได้
<laughs>